สวัสดีครับท่านผู้ชมครับศรีสะเกษสร้างบ้านครับวันนี้เรามาที่บ้านระเบิดครับตำบลศรีตระกูลครับอำเภอขุขันธ์ศรีสะเกษครับผม บ้านสองชั้นครับดูครับอลังการงานสร้างครับผม บ้านแบบนี้ไม่เคยเห็นในงานศรีสะเกษสร้างบ้านมาก่อนเลยนะครับผมเรามาดูข้างในครับมีอะไรให้ดูบ้างนะครับผมเชิญครับ สิบสามจุดห้า เมตรครับผมนี่ครับจากซ้ายไปขวาครับผมนะครับลึกประมาณสิบเมตรนะครับผมพื้นที่สองร้อยแปดสิบห้าตารางเมตรครับตอนที่ทำสัญญาแล้วนะครับ สามล้านสองแสนบาทนะครับท่านผู้ชมหลังคาครับโทนน้ำตาลครับผมตัวบ้านออกเทาๆแล้วก็มีเอ่อตัวรถครับสีส้มมาผสมกันประมาณสี่เฉดเอ่อสี่เฉดสีนะครับท่านผู้ชมเราไปดูข้างในกันดีกว่าครับว่ามีอะไรบ้าง ครับ ขึ้นมาปุ๊บครับระเบียงครับจากซ้ายไปขวาผมสุดบ้านเลยนะครับผมสิบสามเมตรห้าสิบนะครับผม กระเบื้องโทนเทาครับแล้วก็ขยับมาภายในบ้านนี้นะครับนี่ภายในบ้านเลย นี่ครับลูกค้าเริ่มเอาผ้าม่านมาใส่แล้วนะครับผมแล้วก็ สีภายในบ้านครับสีภายในบ้านออกคล้ายๆกับโอรสครับออกโอรสออกส้มๆนิดนึงครับอันนี้ลูกค้าขอบุ๊กสีประมาณนี้เลยนะครับอันนี้คือท่านผู้ชมจะเห็นอยู่นะครับว่านี่ตอนนี้ครับ ตู้ control หลังนี้โหแบบ ใหญ่มากกว่าที่เราเคยเห็นทุกหลังนะครับนี่ครับเพราะว่าอันนี้จะมีเขาจะเจ้าของบ้านหลังนี้ครับเขาชอบเรื่องอิเล็กทรอนิกส์มากครับไฟในบ้านหลังนี้ครับถูกถูกควบคุมโดยคอมพิวเตอร์นะครับเราสั่งโดยมือถือของลูกค้าที่พอดีน้องเขาทำงานอยู่ที่ชลบุรีนะครับสามารถควบคุมผ่านจากที่นู่นได้เลยครับ